เดี๋ยวนี้เวลาจะรู้จักใครสักคนหนึ่งอะ ง่ายเนาะเหมือนแบบ เดินเข้าไปแล้วก็ สแกนจ่ายได้เลยอะ
ความสัมพันธ์คนเราอ่ะบางทีมันได้มาง่าย มันก็ไปง่ายเหมือนกันนะ แถมล่าสุดยังซื้อได้ด้วยนะเว้ย
อืม เล่าให้ฟังหน่อยสิ เวลาคนมาเช่าพี่นี่ ทำต้องทำอะไรบ้างอะ
ใช้คำว่าเช่าเลยเหรอ
พี่คิดว่าจุดแข็งของพี่คืออะไรอะ
พี่ไม่ชอบกินผักหรอครับ
ก็พี่กินได้นะแต่ถ้าให้เลือกอะไม่กินดีกว่า
งานพี่ก็ต้องใช้จิตวิทยาประมาณหนึ่งนะแต่ความสนุกของงานมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เราต้องหาปุ่มทัชใจของลูกค้าให้เจอแต่เวลาถามอะไรเนี่ยอย่าถามไปตรงๆนะ ดูนี่ ปกติเวลาพี่เหงาเนี่ย พี่ชอบไปไหนหรอครับ
อืมพี่ก็ไปดูหนังหรือไม่ก็หาบาร์นั่งชิวๆบางครั้งก็ไปกับเพื่อนบ้างแต่พี่ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกว่าแต่เราอะ ทำอะไรมาบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
น้องเห็น body คำถามของพี่ปะ เนี่ยการจะเป็นเพื่อนเที่ยวที่ดีเนี่ย เราต้องรู้ให้ได้เว้ยว่าลูกค้าเราชอบคุยหรือไม่ชอบคุย แล้ว body ของคำตอบอะจะบอกเราเองว่าเราต้องกดปุ่ม touch ใจแบบไหน
อืมแล้ว พี่เคยเจอลูกค้าแย่ๆบ้างไหมอะ
งานนี้มันต้องใช้จิตวิทยาประมาณหนึ่งอะ แต่โชคดีที่พี่เป็นคนดูคนออกตั้งแต่ในแชทมั่ง พี่ก็เลยมีเกณฑ์ในการเลือกลูกค้าตั้งแต่แรก นะ อยากรู้ว่าดิว่าทำไมพี่ถึงยอมมาเที่ยวกับน้องอะ ไม่บอกหรอกแหม โอ้ล้อเล่น ก็ชอบทำหน้าซื่อๆอย่างเงี้ย เราจะไม่ให้พี่รู้สึกเหมือนคุยอยู่กับเด็กน้อยได้ไงวะ